สวัสดีครับ คนเลาะฮิมครับ มื้อนี้มาหาเห็ดเผิ่งครับพี่น้อง มาเห็ดเผิ่งทามน้ำฮี้ครับ ฝนกะตกหลายมื้อแหละ ดินก็พอมีความชุ่มชื้นแล้วครับ สิมาหาลองหาเห็ดเผิ่งลองเบิ่งมื้อนี้ ในป่านี่แหละครับ ในป่าในถ้ำนี่แหละครับพี่น้อง มันน่าจะออกนะ เพราะว่าแต่กะยังบ่มีไผได้เมือเด้ ยังบ่มีไผได้เมืออยู่ครับ ยังบ่ได้ยินข่าวว่าผู้ใดได้อยู่ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิลองมาหาลองเบิ่ง ทามป่าไผ่ ทามป่ากระโดน ป่าแสงครับ เห็ดเผิ่งมันมักออกนำใต้ต้นแสงต้นกระโดนครับไอ้น้อง แถวๆ นี้เคยออกครับ เคยออกทุกปีแถวนี้ครับ โอ้ย เกือบเหยียบครับไอ้น้อง เกือบเหยียบ เกือบเหยียบ เห็นแล้ว หม่องมันเคยออก ออกอีหลีครับ โอ้ หลายดอก หลายดอก โอ้ บ่ได้เอาหยังมาใส่เลยบาดนี้ โอ้ บ่ได้ ลงเมือ ลงเมือเอาแนวมาใส่ก่อน ได้ถุงครับ เอาถุงอยู่เฮือมาใส่ อุ้ย ดอกแรก อุ้ย งามๆ เลย ดอกแรกครับ ดอกที่สองครับ เอาเสื้อมันลงไว้คือเก่า อันนี้คือ ตัวนี้คือเชื้อที่ ดอกที่มันเน่าไปแล้วครับไอ้น้อง ดอกที่มันเน่าไปแล้ว เบิ่งดอกนี้ครับ อุ้ย ดอกนี้ งามๆ เลย ได้แกงอีกแล้ว อันนี้คือดอกที่มันเน่าไปแล้วอันนี้ โอ้โห ได้แกงแล้ว สงสัยสิแกงตอนเช้านี่แหละครับ อุ้ย ดอกเห็ดแหม แต่ดอกงามๆ มันหมานแล้วครับมื้อนี้ หมานแล้ว หมานแล้วไอ้น้องเอ้ย หมายแรก ขึ้นหม่องแรกกัน พ้อเห็ดเผิ่งเลย หมานแล้ว หมานแล้ว ขึ้นมาหาอีกที่หนึ่งครับ อันนี้ไทบ้านคนเลาะฮิมเอิ้นสายวังโดนเนาะ แต่ก็ยัง โอ้ ยังแห้ง แห้งหลาย ฝนตกเมื่อคืนนี้ก็พอยังบ่ซุ่มดอกครับ ก็สิลองหาลองเบิ่งครับ เพราะว่าทีแรกเฮาขึ้นไปมันได้เนาะ ถ้ามันออกนี่มันต้องออกเบิดแหละแถวนี้ครับ แถวสายวังโดนนี่ก็ โอ้ สุดยอดแห่งความเห็ดเผิ่งออกเลยครับพี่น้อง ก็สิหาลองเบิ่งครับ หรือว่ามีผู้ขึ้นมาก่อนแล้วบ่หรือจั่งใดก็บ่รู้คือกัน ก็ต้องลองเบิ่งก่อน ต้องหาลองเบิ่งก่อน ไอ้น้อง เห็นแล้วครับ ดอกหนึ่งแล้ว ออกอีหลี เห็ดออกอีหลีครับ พี่น้อง อุ้ย บักอย่างคักเลยพุ้นนะ โอ้ย คนเลาะฮิมบ่ได้เมือง่ายดอกครับมื้อนี้ ก็สิเลาะหาเห็ดซะก่อน อุ้ย ดอกงามคัก ออกแล้ว ออกแล้ว คือออกดอกเดียวซั่น พี่น้อง เห็ดอันนี้มันบ่ออกดอกเดียวเด้ ต้องออกเป็นหมู่ ออกสี่ดอกห้าดอกไปนะพี่ หม่องนี้ออกดอกเดียว หม่องเคยออกนี่หม่อง ตามกันต่อครับ หม่องนี้ออกต้องออกทั่วไป มาแนมทางนี้ดู บ่มี เอาเห็ดเผิ่งเมือนี่ก็ ไทบ้านก็หลั่งมาโลดแล้วนี่ หาเห็ดเผิ่งเป็นการใหญ่เลยแหละครับ บาดนี้ตื่นแล้ว คือสิมีแต่คนละหิมนี่ครับ มาหาตอนช่วงเช้านี่ ตอนช่วงเช้านี่เนาะ สงสัยสิมีคนเดียวนี่ละ ก็สิเอาให้เต็มที่ก็ละพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็ได้พอแกงเลย ได้พอแกงแล้วก็ต้องหาอีก ยังบ่ฟ้าวเมือดอกครับ ก็ยังสิขึ้นไปหาหม่องใหม่อยู่ เบิ่งบรรยากาศการมองหาเห็ดเด้ คักขนาด เป็นป่าเป็นทาม เป็นสายบุ่งอันนี้ครับ สายที่น้ำไหลลงมาจากนา ไหลลงมานี่ครับ ความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ไม้ก็ยังหลายครับ บ่ว่าเป็นไม้ไผ่ ป่าไผ่ ป่าแสง ป่ากระโดน มีไม้ทุกประเภท แต่ว่าบ่มีไม้ใหญ่ เพราะมันเป็นที่ลุ่มครับ แถวนี้ก็เคยออก แถวนี้ก็ได้ แต่ว่าสูงปานนี้ก็บ่มั่นใจว่าสิออกบ่ ว่าอยู่ครับพี่น้องว่าเห็ดอันนี้มันบ่ออกดอกเดียวครับ เห็นใบตองเงื้องแบบผิดสังเกต ได้เขี่ยลงเบิ่งครับ นี่ดอกนี่ โอ้ย พี่น้องเห็นบ่พี่ ลี้อยู่ใต้ใบไม้เลย ถ้าบ่สังเกตนี่ โอ้ บ่ได้ เชื้อมันเอาไว้คือเก่า เสียงแม่มิมมาตอมดอกไม้ครับ เอาน้ำหวานไปเลี้ยงลูก ไปทำฮังมันครับ แม่พี่น้อง หลายขนาดแม่มิมอยู่ ฮังก็สิอยู่ใกล้ๆ นี่แหละ แต่ว่าบ่นำไปดอก มื้อนี้มาหาเห็ดเผิ่งมื้อนี้ มาหาหม่องที่สี่ครับ ไอ้น้องครับ พี่น้องครับ ได้แล้วครับ ได้สองดอกครับหม่องนี้ เสียงรถไถเขาเจ้ากำลังกลับมาหาพอดีครับ มาหาคือกัน